สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับเกมสล็อตโจ๊กเกอร์ครับ เกมโรม่าครับ มาดูกันครับวันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ จะได้หรือจะเสียหรือจะได้ค่าเบียร์ค่าอะไรกันหรือเปล่า มาดูนะครับปรับ เวท ที่สามสิบเลยครับแล้วก็หมุนไปหนึ่งทีครับ ยังไม่มาครับไปครับ สวยครับแตกไปตั้งสิบบาทครับ เวทสามสิบ ไปกันต่อเลยครับ สวยครับแจกันดอกนี้สิบบาทครับ ไปเลยครับ โล่ครับองุ่นครับ สวยครับยี่สิบครับ จะคุ้มไหมครับเนี่ยไปกันต่อเลยครับสองโอ้โห มาแล้วครับสิบห้าบาทครับ ไปต่อเลยครับ ยังไม่มาครับ ไปต่อครับก็ยังไม่มาอีกครับ เกลือจัดครับโลมาสิบห้าบาทครับ แตกไปอีกหนึ่งทีครับ สิบห้าบาทครับ เวทสี่สิบห้าครับมาโดนครับ แตกสามสิบไปแล้วครับไปต่อเลยครับ สวยครับ แตกอีกสิบห้าบาทครับ ไปกันต่อเลยครับ หมุนยาวๆไปเลยครับ สวยครับสี่สิบห้าครับ ดอกนี้ ไปกันต่อเลยครับ เกลือครับไปครับ สวยครับเต็มหน้าไปทีนึงครับพันห้าหกสิบครับ สวยเลยครับ ดอกนี้ ดอกใหญ่จัดครับ ไปต่อเลยไหมครับ สวยครับ สี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าครับ ดอกสุดท้ายครับ ผมว่าผมพอเลยว่ะครับ แค่นี้ก็ได้กระตังแล้วนะครับ ได้กำไรแล้วนะครับ ทุนพันห้าครับ แตกไปอีกพันหนึ่งครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ